เอาละ ทำ ฝาย ห้วยซ่านยาวทำฝายก็ เพื่อต้องการน้ำ ให้พี่น้อง กลุ่มผู้ใช้น้ำนาทั้ง ท้ายฝ่ายนี้ วันนี้ น้ำมาเกิน เมื่อฝนตกสองสามวันติดกัน เลยมาแก้ปัญหาว่า จะระบายน้ำไปทางไหน เพราะว่าที่หน้างานฝายกำลัง ลงมืออย่าง เร่งด่วนอยู่ ฝนดีจริงๆปีนี้ ตกทุกคืน โอ้โห ตกทุกคืนเลย นี่ดูน้ำ ไปไหนไม่ได้ ก็คิดว่าจะ ทำทางระบายน้ำไปอีกช่องทางหนึ่ง เพื่อ บรรเทา ความเดือดร้อนนาข้างบน เหนือฝายลูกนี้ จะท่วม ทำอะไรก็ มันก็มีปัญหาทั้งนั้นมีปัญหาก็แก้กันไป นะ นี่ก็ ช่าง ทำฝายพรุ่งนี้เท เทแบบเทแบบ อ่า มืดมาอีกแล้ว ก็คืนตกทุกคืน สี่ห้าคืนตกด้วยคำรามด้วย น้ำมันเลยท่วมเพราะว่า น้ำมาช่วงนี้ชาวไร่ชาวนาก็ไม่ต้องการละกลัวว่า ข้าวจะเกี่ยวแล้วเกี่ยวยากเพราะน้ำไปนอนทุ่งก็เลยบังคับให้มันลง ลำห้วยซ่าน ก็เลยมา นี่แหละครับ จมกันอยู่ตรงนี้แหละ เอาพรุ่งนี้แก้ปัญหาให้ โอเคนะครับ สวัสดีครับ มีปัญหาแก้กันไป